อ่าสวัสดีครับพ่อท่านครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีทุกคนทุกคน
เป็นหยังก็ได้เอาของมาห้อยไว้ข้างหู มันค่อยแม่นบ่บอกเลขคือได
อืม มันอัน เอาม่องใส่ด่างมากอันนี้มองปดป่าน่ะนะ
ฮะ บ่
อืม
ได้บ่ล่ะไปใส่ทั้งไหนล่ะ
โอ้ยบ่ได้ใส่โดนแล้วล่ะ มันอืมหอยอยู่ซื่อๆนี่ล่ะโดนแล้ว
บ่ เห็นได้ยินเสียงแว่วๆมาจากทั้งผุนว่าปะโตเลขว่าทำฝันแม่นนะงวดนี้นี่ คือว่าคักแน่แต่งวดนี้คือการันตีคักแน่แต่มั่นใจบ่ว่าเพื่อนงวดนี้
ครับก็มั่นใจครับ
คือจังได้ข่าวบ่
มั่นใจเช่นเคย ก็คือเคยออก
อืม
เนาะพี่น้องเนาะก็เคยออกสองงวดต่อกันให้งวดเดียวออกสองถึงสองงวด
ให้เลขเที่ยเดียวออกสองเที่ย
แม่น
ห่วยคือแน่นอนแต่ว่า
ก็ให้แต่พูดละแต่แปดเอ่อ
คือให้ประหยัดคักแน่แต่
แปดสองเจ็ดเนาะ
อืม
แปดสองเจ็ดมันมาออกสองเทื่อ
โอ
มันออกส้องเจ็ด
ครับ
เอ่อแล้วก็มันมาออกสามตัวอีกที่หนึ่ง
อืม
มันเป็นออกสองงวด
ต้องวดนี่ให้ตัวใดไว้เหรอ
ต่อต่องวดเว้นตัวมันมันมีเว้นเลยบ่ได้ถ่ายทำ
ต้องวด ฮะ บ่นี่บ่นี่บ่จังซี่บ่
แม่น
เว้นงวดหนึ่ง
เว้นมางวดหนึ่งบ่บ่ได้ถ่าย
ก็มาออกคัก
เอาเว้นอยู่บ่เหรอ
เว้นตัว
เว้นงวดหนึ่งตัวเว้นอยู่ดิ
ๆออกตรงๆมันบ่บาดนี้
ครับ
เอาเป็นหยังคือบ่บอกสุงวดเป็นหยังคืองวดเว้นงวด
ออกตรงๆ มันบ่ได้อยู่มันยากนำสร้างกุฏพระให้พระ
บ่ วันแม่นย่านเปียงตัวเลขให้แบบประหยัดวานวางซั่น
สร้างกุฏให้วัด บ่ บ่บ่
งวดลงหนึ่งศูนย์หาตัวเดียว
ศูนย์หาตัวเดียว
อืมศูนย์หาตัวเดียว
เข้าไปหายายนั่งหลังเลขออกจังค่อยฮู้
เอองวดบ่ได้ทายนั่น
บ่
ครับ
โอ
งวดที่บ่ได้ทายนั่น
้ ให้ศูนย์หาตัวเดียว
ให้ตัวให้ตัวเดียว
ยายยายนั่งล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่าพอทำให้ศูนย์หาตัวเดียว
เต็มเต็ม
อืม
เออกันเปลี่ยนสั้นละกันข่อยบ่ได้มาทายถือรถเลขเออถ้ากันเปลี่ยนสั้นละเอาถือ อืมถือไว้
อ่าเอา
อืมอ่ะ
งวดนี้
เดี๋ยวความหมายเดี๋ยว อันนี้จะให้จะต้องงวดว่าแม่นบ่
แม่น
ให้ต้องงวดแล้ววันนี้ อ่า ล่าสุดนี่มีเพิ่มเติมมาบ่
ต่องวดให้ไว้หนึ่งสี่ตัวเดียว
โอ้ต้องงวดนี่คือชุดนี้เอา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 นี่อธิบายอธิบายเพื่อเนี่ย
แม่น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 นี่สุดนี้สุดนี้สุดนี้
FC ปฏิว่า
อืม
มันหลายตัวเฮา
ครับ พี่น้อง ให้ต่องวดเลยคือให้ตัวนี้
อืม
อืม ให้ไว้หนึ่งสี่
อ่าอ่าอ่า
ให้หางเดียวเท่านี้
ให้หางเดียวหนึ่งซี่ไว้เท่านี้สำหรับต่องวดแม่นบ่
เท่านี้ ต่องวด อืม
หลังจากหันมา
หลังหลังจากเลขออกมานี่ให้มาต่องวดนี่คือให้หนึ่งสี่เลขงวดนี้ล่ะ
อืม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 
บาดนี้
บาทนี้ติ
เอ่อบาดนี้พ่อสิทธิ์มาโค้งสุดท้ายเนาะก็สิว่าโค้งสุดท้าย
บ่บ่มัน
บ่บ่ทั้งกองสุดท้าย
บ่ทันโค้งสุดท้ายเนาะ
ตอนที่มาบ่ทันโค้งสุดท้ายหลัง
อ่า
เนาะอยู่กลางๆเนาะ
หวยออกประมาณจัก กลางๆครับกลางๆเออ
เลขสองโค้งนะ
เอออยู่กลางๆบาดนี้ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเพิ่มเลขสอง
เลขสองโค้งนะ เลขสองโอ้กระซ้ำบ่เพิ่มมาละกับความหมายได้หลักร้อยมาใส่
แมน
เนาะ
แม่นครับ
อืม
อ่าเออซ้ำบ่เพิ่มละ
ตอนแรกมันได้แค่หนึ่งสี่นี่ได้แค่หนึ่งสี่
อ่า อ่
อ่าเพราะว่าบ่มีเลขให้บ่ได้เข้าในฝันบ่ทันมีอิหยังมีมีมีให้แค่14เท่านั้น
เป็นไดคือว่าฝันนอนบ่หลับบ่ฮึจังได
ก็นอนหลับอยู่แต่ว่า คือเลขบ่ทันมา
โอ้เลขว่าท่านมา
อืมเลขบ่ทันมาเอ่อเขาก็บ่ทันให้เขาบ่ทันให้ฝัน
อืมอืม
อืมเฮาก็ฝันได้ส่ำนี้ก็ออกส่ำนี้
ฟันเดือที่แรกหันได้สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเดียวโคโล
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเนาะ
ครับฟันเดือ
แม่น
อืม
ที่สองจังคอยมาที่สองหนึ่งสี่
มาฝันที่สอง
ว่า
ครับ
ฝันที่สองคืนที่สองมือที่สองได้เลขสองตัวเดียวอีก มาเติมกันใส่กับหนึ่งสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก FC เนี่ยฝันแรกเปลี่ยนจังไหนคือได้ไอ้หนึ่งซีมาฝันฝันจังไหนที่แรกค่อยที่ไปที่มาหนึ่งซี
ฝันแรกฝันแรกเห็นแม่ยิ่งอุ้มลูกครับพี่น้องแม่ยิ่งอุ้มลูก
อ่า อ่า
อุ้มลูกน้อย เป็นเด็กน้อยผู้ชาย
โอ้ที่ไปที่มาหนึ่งซีนี่
แม่น
อื
อืม
มอ่ะชัดเจนบัดนี้
เนาะ
หลังจากหันมาบัดนี้
ฝันที่สอง
มาฝันจังไหนค่อยได้สองมาบัด
ฝันว่าได้จับนกพี่น้อง
ฝันว่าได้จับนกนกคือเป็นสองบัด
นกหลายตัว เพราะว่าผมฝันยามใดขั้นฝันเห็นนกสิมีเลขสองโลด
โอ้คันฝันเห็นนกเป็นสอง
แม่นอันนี้นก
เอ๊ะ
ผมได้จับนกพร้อม
คือเปลี่ยนสั่นเนาะบัดนี้ฮะ
อ่า ได้จับนกพร้อมนี่พี่น้อง
อันนี้มันลัทธิไผมันตัว
อืม โอ
อืมได้จับนกพร้อม
้
นกเป็นสอง เอาสองมาใส่กับหนึ่งสี่
เป็นหยังค่อยเลือกสองมาใส่ตรงหนึ่งสีบัดนี้
มันได้มาตัวเดียว
โอ้ฝันได้มาเลขได้มาตัวเดียวได้แต่สอง
แมน
ก็เลยเอาสองมาใส่กันครับหนึ่งซีเลยเป็นเลขสามตัวโคโล
แมน เป็นสามตัว
โอ
ซื้อง่ายพี่น้องซื้อง่าย
้ อืม
อืมบ่ได้เก่งยากสิตัดเรียนหกประตูก็ได้
อืม โอ
เออสองตั้วกลับไปกลับมาล่างบนซื้อได้เบิด
ครับผม
อ่าลอตเตอรี่ก็ได้
อืม
อ่า มันก็อยู่กับดวงเฮานำที่บางที่กับเลขซ้ำนี่หนึงไปซื้อลอตเตอรี่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้พี่น้อง
เบิดเท่านั้น
อืม
อ่าวาสนาไผมัน
อืมแม่นเป็นจังซั่น
อืม
เอาสรุปว่าเลขหางเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าวดิบัดนี้คือสิสรุปไว้แท้ครับ ต่อจากนั้นมาบ่มีฝันอีกแน่บ่
บ่ทันมีเด้
ว่าท่านมีคือเอาตัวเลขใส่สีมาเพิ่มสันคือว่ามีตัวเลขเพิ่ม
เพิ่มก็คือเพิ่มเลขสองให้ตัวเดียว เพิ่มจากหนึ่งสี่มาให้ <laughs> เอาสองมาให้เติมอีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่บอกที่ว่าที่มีเลขเพิ่มนะ
แม่น
ที่เว้าอยู่หั่นน่ะ
เออ
ว่ามันสิเพิ่มตัวเลขมาอีกแต่นี่
บ่
กำลังสิบอกว่ามันใกล้สิเตรียมหน้ากระดาษแล้วเด้กำลังสิว่า
บ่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 มีบ่มีเลขเพิ่มอันเป็นอีกหลายหาง
อื ม
มีเพิ่มตัวเดียวคือเลขสองมาเพิ่มจากหนึ่งสี่มาเป็นสองหนึ่งสี่จังซี่ล่ะเป็นสองสี่หนึ่งจังซี่ล่ะ
อื ม
เออเป็นเลขตัวนี้
สองหนึ่งสี่
ก็อยู่ในเลขหางเดียวคือเก่า
อืม
สามตัวสามตัวตรงๆพี่น้อง
สามตัวตรงๆ
ชัดเจน
อาบัดนี้เฮาสิมาเว้าถึงความมั่นใจสำหรับงวดนี้ หลังจากงวดวันหนึ่งให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวแตกไปเลย
แตก
งวดนี้นี่มีความมั่นใจหลายเป็นใดสำหรับเลขชุดนี้วันเถอะสำหรับเลขชุดสองหนึ่งสี่นี่
สำหรับเลขสุดนี้พี่น้อง มันใจเกินล้านเด้อ
บู๊ยมั่นใจเกินล้านเลย
อืม ครับ
สร้างมาเถอะ
เม็ดเดียวโคโล มันใจเกินล้าน
เม็ดเดียวโคโลครับ อืม
เม็ดเดียวโคโลมันใจเกินล้าน
ครับ
อืม คือว่าซ้อเนี่ยตัวเลขถือกับขึ้นมาหยัง FC เพิ่นก็สิได้เบิ่ง
ให้ซื้อกันเบิดทุกบ้านทุกเฮือนรถไปน้องเบิดทุกคน ให้มันบ่ถือแต่หลักหัวนั่น
บู๊ยปานนั้นบ่
ครับ
โทษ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 อ้าวจังไรก็พอดีงวดนี้ถือว่า อ่า อาจจะเป็นงวดทิมไทายก่อนสิเข้าสู่
พรรษาบ่
พรรษา
บ่แม่นพรรษา
ฮะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าโลกกลางสวพัฒน์
โอ้ลมกาสาร
อ๋
อ่า
พัดเออ
อ
อ่า
แม่นพี่น้องผมก็สิได้บวชเนาะ
ครับผม
บวชเข้าพรรษา
ก่อนสิบวชเข้าไปถือศีลเนาะ
แม่น
อ่าบ่แน่นี่อาจสิออกสามตัวแต่พ่วงก็ได้ที่เพราะว่า อ่า เพิ่นอยากอันนั้นนะเพิ่นเพิ่นอยากอ่า
ครับ
ได้เป็น
ภูมิภูมิเพิ่นก็อยากให้เฮา
เอ่อได้ว่าเป็นได้เป็นทุนพร้อมได้พี่น้องเป็นทุนจัดเอ่อ
อืม จัดงานบวช
ของบวช งานบวชเนาะ
เออพอดีตัวน่ะ
ถ้าเทียบอ่าภูมิเทวดาเพิ่นมาอนุโมทนาสาธุบุญ
อืม
อืมอนุโมทนา
นำติ
ครับ
อืม
อ๋อโอ้แต่ว่าพูดถึงแนวทางตัวเลขของพ่อธรรมนี่น้อยนักหนาที่สิมีหลายหาง ปกติคือหางเดียวหางเดียวหางเดียวโลด
ครับ
หางเดียวหางเดียวตลอด
พี่น้องก็จำได้อยู่เนาะที่ให้มาให้แปดเจ็ดสองเนาะ
อืม อืม
เลขมาออกสองเจ็ดสองบ่
ครับ
อืม
บาดนี้หันหลังมาหันมาออกอหย่างออกแปดกับเจ็ดกับสองผมก็บ่ได้ตามเลข แต่ที่นี่มันมีเลขสามตัวละเข้ามา
อืม อืม
ให้งวดเดียวออกสองงวดพี่น้อง
อ่า
แล้วก็มาเว้น เว้นที่บ่ได้ทายทำมันก็มาออกอ่าศูนย์ห้าบ่
อืม
แต่มีงวดหนึ่งอยู่ที่ทายเลขผมมัน มันเข้าอยู่แต่ว่าผมสลับเลขให้บ่ถือผมเลี้ยงเลขให้พี่น้องบ่ถือ
มันเริ่มเถือกแม้แต่งวดใดกันแน่ว่าเพื่อนเรียกพระธรรมเดี๋ยวนี้เอาเว้าเว้าให้ FC ฟังคักๆมาเลย
อู้หลายหลายหลายงวดเด้เนาะ
ว่าว่าเพื่อนว่าถือต่อๆกันมาเนี่ยก่อนสิมาฮอดงวดนี้เนี่ย
ถือตบ แปดสองเจ็ด
827
แมน
งวดนั้นพอพระธรรมให้หยัง 827มันออกหยัง
จะให้แปดสองเจ็ด ออกสองเจ็ดสอง
ออก272 ให้ว่า27ติด27วันเถอะติดตัวคู่หลัง
ครับ แมน
แล้วหลังจากหันมางวดรุ่นมาบ่ให้งวดรุ่นมาบ่ได้ให้มันวะ
คู่หลัง ให้อยู่เด้เนาะ
ให้บ่
ให้อยู่งวดรุ่นมากครับ
บ่
แต่ว่าให้นั่นผมเลี้ยงเลขให้บ่ถูก เลขมันสิมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะ
อืม
กับมีห้าสี่หนึ่งอยู่
เขาว่างวดต่อมาบัดนี้
เลขงวดต่อมาเลขโตที่ให้นั่นตัวที่อันทายนั่นเข้าอยู่แต่ว่าเอาเลขมาเลี้ยงให้บ่ถูก
โอ้
ซับ
เอาตัวเลขมาเลี้ยงให้บ่ถูก
ซับตำแหน่งบ่ถูก
ซับตำแหน่งบ่ถูก
เลขแปดจากความฝันนี่
แต่ว่าบัดนี้เลขเลขที่มาออกหันหันออกเลขอ่าแปดสองเจ็ดคือเก่า
ครับ
หรือเจ็ดสองแปดนี่ล่ะ
ที่ให้ไว้แล้ว
ที่ให้ไว้แล้ว
งวดก่อน
แล้วเลขที่ให้งวดต่อมานั่นก็มีแปดสองเจ็ดคือกัน
อืม
มีคือกันแต่ว่าผมสับเลขบ่ถูกเรียงเลขให้บ่ถูก
อืม
คือเลขมันเข้าอยู่ตลอดนะภายในเลขสองหางเท่านี้
โอ
มัน้ก็เลยเป็นเลขเข้าอยู่ตลอด แล้วก็มาศูนย์หาเนาะ
ครับ
เออศูนย์หาก็ได้อยู่ได้หน่อย
อืมอืม
เพิ่นใจายเครื่องเดียว
อืม อืม อืมเอาให้ว่า สรุปว่างวดที่แล้วนี่เขาศูนย์ห้าเริ่มมาตั้งแต่งวดเจ็ดสองเนาะ
แมน แมน
เจ็ดสอง
อืม
ถือฮอดสองงวด
ถูกสองงวด
ต่อมาแล้วมาอ่า มาเข้าศูนย์ห้าอีก
มาเข้าศูนย์ห้ามาเข้าแปดมันสิมาเข้าก้อนก้อนศูนย์ห้าเข้าแปดสองเจ็ด
อ่า โอ้เข้าแปดสองเจ็ดอีก
ให้ให้แปดสองเจ็ดแล้ว แล้วมันก็ออกสองเจ็ดแล้ว
อ่า
รุ่นมาอีกมันสิมาออกสามตัวบาดนี้
สามตัว
เออ
เขาทั้งสามตัวคุณวะ
เข้าสามตัว
บูแตกสามตัวคุณน่ะ
แตกสามตัว
หลังจากหันมาค่อยมาถึงศูนย์หาอีก
แม่นหลังจากนั้นยังมาถึงศูนย์ห้า
ให้มาติดติดๆมานี่ ยังบ่พลาด
ยังมาท่านผ่านอยู่
งวดนี้แห้งมั่นใจแห้ง
ครับ มันสามสี่งวดแล้วเนาะที่ที่ที่เอ่อที่มันต่อต่อกันมาเนี่ยที่ติด
อื ม โอ้ยเว้าให้มั่นใจจักรอบในความมั่นใจมั่นใจหลายปานใดกว่าเว้าพื้นงวดนี้
ครับมันใจเกินล้านครับพี่น้องงวดนี้
อื ม
เช่นเคยครับ
ครับผม
อืมเพราะว่าเลขสามสามงวดสี่งวดที่ผ่านมา
ครับผม
เข้าตลอดพี่น้อง
อื
เข้ามาตลอด
ม
อืม เลขบ่เคยตกเลย ช่วงนี้
เลขยังบ่ทันเคยตกยังบ่ทันเคยขาด
แม่นบ่ท่านเคยขาดเลย เข้าสู่งวด นี่ก็งวด น่าจะเป็นที่สี่หรือที่ห้าพี่น้องที่เลขเข้ามาอ่างวดนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง
วันนี้มีซ้ำนี่เนาะว่าเพื่อนตัวเลขเนาะ
ครับ ตัวเลขชัดเจนเลยพี่น้อง
โอ้นี่ครับผม
อ่า อืมมีซ้ำนี่
มีเท่านี้คือ อ่าสองหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่ให้ว่าซับหกประตูไว้วันเถอะเนาะ
ครับ ครับ เลขหางเดียวสามตัวตรงพี่น้อง
อืมเอา
แต่ว่าเลขที่ให้ไว้ที่จริงเลขที่ให้ไว้เด้อเป็นเลขสองสี่หนึ่งเนี่ย
อืมสองสี่หนึ่ง
อ่า อืม อันนี้สิเขียนสลับกันอยู่ เพราะว่าผมให้ไว้นี่หนึ่ง
เขียนผิดมันบ่นี่
นะ
เขียนผิดบ่
เขียนผิดอยู่นี่
อ๋อ
ผมให้เลขหนึ่งสี่แล้วผมได้สองมาผมมาต่อนี่เลย
อืมสองสี่หนึ่ง
อืม
เออแม่นตัวไอ้ผมมาสัมภาษณ์นี่เห็นว่าไอ้กระดาษนี่ผมเขียนไว้เป็นเ
เออนี่
เติมเลขสองให้เพิ่นแหน่
ป็นสี่หนึ่ง
นี่
ปกติแล้วที่เป็นสองสี่หนึ่ง
แม่น
อืม
เขียนไม่ก็ได้ตัวที่ยากนี่ไหม
เขียนไม่ก็ได้ตัวของมันมีน้ำยาลบอยู่เนาะ
อันนี้ อันนี้ว่าว่าเสียเราเขียน
เอา มา นี่
ไปเติม
เออ
เขียนยากว่ะนี่
ใส่ตัวใหญ่ๆหั่นแหน่
อืม
เออ
อืม
สอง
เออ
สี่
เนี่ย
หนึ่งนั่น
นี่นี่
เนี่ย
เห็นบ่
วงบ่ครับวงบ่
วงไว้เลยครับ วงเลย
ว่องว่องว่องน้ำเอาว่องน้ำ
เออเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคัก
สิว่องเฮ็ดหยังล่ะเลขตัวเดียวสิว่องเฮ็ดหยังเลขตัวเดียวเนาะสิว่องเฮ็ดหยัง
ๆเอา
วงโลดเอา
อ่า
เออเอา
เอาตรง
จะได้คักใจ
อืมตรงเอา
เออเอาเอาโซ่ไปนี่นี่ละเด้อครับพอทำหลังจากที่ให้เลข
เอา นี่เด้อบัดนี้ อ่า
อ่าสองหนึ่งสี่มา
อืม
ก็มั่นใจมากที่สุดคือสองสี่หนึ่งบาท
อืม
อ่า
อืมอย่างงเด้อพี่น้องเด้อเลขหลายตัวแต่ว่าหางเดียวเด้อพี่น้อง
เรียกหลายโตหางเดียว
เออ
ก็หมายถึงเฮาซับให้พร้อม
เออเขียนละเดือซื่อๆเออแต่ว่าเป็นเลขหางเดียวกัน
อ่าเฮาซับให้พร้อม เอออ่าอ่าชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
อ่าสุดยอดครับ
เดี๋ยว
สุดยอด
อืม
อ่าจังไดกะ
อืม
ให้เขาให้ถือกซะ
ครับ
เนาะสิได้มีเงินมีทองเฮ็ดกองบวช
ครับ
ครับอ่าให้สมจิตสมใจซะ
แมนกองบวช
ครับเนาะ
กองบวชครับ เขาพรรษานี่แหละเพราะทำกสิบวชคือกัน บวชเขาพรรษาบวชเขาพรรษา
ก็ อย่าไปบวชเขาพรรษาแล้วบวชค่อยบวชบ่แม่นนี่ต้องบวชก่อนเขาพรรษา
เออบวชบวชก่อนบวชก่อนเขาพรรษาอ่า
แล้วก็เขาพรรษายาวออกไปจนออกพุ่นละ
อ่า ประมาณวันที่ยี่สิบเนาะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบ่บวชยี่สิบสองเนาะ
อืม ครับผม
เขานาคประมาณวันที่สิบเก้า
เขานาควันที่สิบเก้าเขานาคครับผม
เออโอเค
อืม
อืมเขาพามเขาพาม
เอา เขาพามเอาโอเค
อืมห่มขาวห่มขาว
อ่ะก็ชัดเจนในส่วนของอ่าพ่อถ้ำนะครับสำหรับเลขอ่าของพ่อถ้ำนี่ผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับพ่อพี่น้องครับผมอ่านำเสนอให้เปลี่ยนแนวทางพ่อถ้ำอ่าตามสถิติย้อนหลังมากอะยังไม่พลาดนะครับทำสถิติได้ดีมากนะครับ แต่ข้อดีของพ่อถ้ำนี่คือ เลขบ่หลายตัว
บ่หลายตัว
อ่าเลขบ่หลายตัวการสิลงทุนนี่มัน
บ่หลาย
มันบ่ต้องไปลงทุนหลายนะเสียอันเดียวโคโมไว้โลด
แม่น พี่น้องคิดเบิ่งว่าหั้นเลขหลายตัวนี่เฮามันซื้อลำบากเดะ
แมนแมนแมน
มันเบิดเงินหลายเพราะมัน
แมนแมนแมน
เออซื้อให้ครบผู้ตัวแม่นบ่
แมนแมน
เบิดเงินหลายแต่ว่าสิได้น้อยเพราะว่าเราลงทุนหลาย
แมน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 
อืมทุนเราบ่หลายเราจั่งซี้คันมาจั่งซี้ปั๊บนี่พี่น้อง
ครับ
ปุ๊บเลยโต๊ะเต็งจบพี่น้อง
ครับผม แมนแมน
เออง่ายดี
แต่งวดนี้ถือว่าเป็นงวดพิเศษก่อนสีบวชนี่พ่อถ้ำมั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ
อ่า รับประกันและการันตี ถ้าบ่ออกตัวนี้ออกตัวไม่โลดพ่อถ้ำวางสั่น เนาะ
เออ
เออเอา
ครับ
อันนี้ก็เว่าเยอะหัวโน้มมองกันไปเอาขอบคุณพระถ้ำหลายๆเด้
ครับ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 
สำหรับคลิปนี้เนาะครับ
ครับผมขอบคุณพ่อ
ครับครับสวัสดี
ผมขอบคุณหลาย
ท่านครับ
ๆ ครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ